พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ พี่น้อง เห็นลูกมันบ่ครับ ลูกน้อยลูกใหญ่มันพี่น้อง
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียง หรือช่องตระกูลกอพอเพียงครับ วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆทางการเกษตร มาให้พี่น้องรับชมและรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคดีๆคือหยังครับมื้อนี้เทคนิคดีๆคือการเลี้ยงหอยครับ การเลี้ยงหอย การเลี้ยงหอยไว้บริโภคครับบ่ว่าหอยเชอรี่ หอยจูบ หอยนาเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาได้มาเฮาอยากเลี้ยงไว้กินเอง โดยบ่ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติยามนั้นได้ไปงมให้มันลำบากเนาะ คือเฮาเลี้ยงไว้ แล้วก็สามารถจับง่ายๆบ่ต้องลงน้ำไปงมให้มันลำบากลำบน มาเบิ่งเทคนิคดีๆของช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้ว่าเฮ็ดจังได แล้วก็เฮ็ดให้มันใหญ่เร็วครับหอยใหญ่เร็ว เลี้ยงบ่พอคาวก็โตใหญ่โตอ้วนได้กินสามารถเอาไปกินได้เนาะบ่คือหอยธรรมชาติหอยธรรมชาติมันอาจจะโตช้าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเทคนิคดีๆมื้อนี้เอามาฝาก ผู้ใดสนใจแล้วก็ จังสอบถามข้อมูลมาครับว่าเฮ็ดจังไดมาไหนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะ ผู้ใดชื่นชอบช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตระกูลกอเฮ็ดคลิปดีๆฝากพี่ฝากน้องต่อไปครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ครับลักษณะหอยที่เฮานำมาเลี้ยงได้ก็สิมีประมาณ4ประเภทนะครับที่เฮาเอามาเลี้ยงเนาะอันหนึ่งก็เป็นหอยโข่งครับหอยโข่งจะมีลักษณะก้นสั้นนะครับก้นสั้น หน่วยปุ่มๆนะครับประมาณนี้นะครับตามภาพเลยสองก็เป็นหอยปังครับหอยปังหอยปังเนี่ยคือหอยที่อยู่น้ำห้วยน้ำหนองนะครับหอยปังปากสิบ่เว้านะครับมุมปากสิบ่เว้าอันนี้หอยปังเนาะอันที่3คือหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ปากจะเบ้านะครับเบ้าไม่หู้นิดนึงนะครับตรงปากเด้อก้นสียาวนะครับพี่น้อง อีกประเภทหนึ่งก็คือหอยขมครับหอยขม หอยนาบ้านเฮาครับหอยขมอันนี้แกงอ่อมแซ่บหลายพี่น้องเอามาเลี้ยงกันมาเบิ่งครับวิธีการเลี้ยงของช่องตระกูลกอเป็นจังได
มาฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสาข้างบ้านครับสาข้างบ้านเฮา ที่เฮาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังไว้นะครับพี่น้อง เทคนิคมื้อนี้คือหยังเทคนิคมื้อนี้คือการเลี้ยงหอยครับหอยเชอรี่ หรือหอยนาหอยจูบนำกันเลยครับพี่น้อง ตอนเฮาเลี้ยงไว้ไสเลี้ยงไว้ในกระสังครับ เห็นบ่พี่น้องกระสังที่เฮาเลี้ยง เฮาบ่ต้องเลี้ยงไว้ในสา มันจังบ่ได้ลงไปงุ่มนะครับพี่น้อง ข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงในกระชังคืออหย่างข้อดีนะครับข้อดีคือหนึ่ง เราสามารถให้อาหารมันกินได้ ตลอดเวลาแล้วก็หอยก็ได้รับอาหาร ได้ตลอดเวลาบ่ต้อง ตายข้านไปหากินทั่วสาคือเราปล่อยตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ คือมันจะอยู่แต่มุมนี่แหละในกระชังเฮานี่แหละเฮาให้อาหารอย่างเต็มที่มันก็กินได้เต็มที่พี่น้อง สำหรับหอยเนาะเรามีการผสมพันธุ์มีการวางไข่ ออกลูกเร็ว อันนี้สำคัญครับเทคนิคดีๆเนาะ และอีกอย่างหนึงอ่ะใหญ่เร็วครับใหญ่เร็วพี่น้องบื้อเดียวก็ใหญ่ครับบื้อเดียวก็ใหญ่ตามที่เคยเลี้ยงมานะครับตามที่เคยเลี้ยงมาเลี้ยงบ่ทันพ่อค้ามันก็ตัวใหญ่เนาะ เฮามีเศษข้าวเศษอาหารเศษผักจังซี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เฮาก็โยนให้มันเลยครับโยนให้มันเลยมันก็สิขึ้นมากินเองของมันนะครับ นะครับ ขึ้นมากินเองตามธรรมชาติเนาะ ข้างๆนี่ก็เป็นกระสังกบครับเฮาก็เลี้ยงกบไปกินแต่ว่ากบกินจนสิเบิดแล้วล่ะครับแต่ว่าเอาหอยมาไว้แทนตัวนี้เนาะ ตัวนี้หอยเป็นสองฝั่งนะครับสองกระสังเลยเด้อ ข้อเสียที่ข้อเสียผมว่า มันแทบจะบ่มีข้อเสียพี่น้องข้อเสียคือหอยมันก็บ่ตายเด้ถ้าพัดเอามาเลี้ยงนะครับหอยก็บ่ตาย ซ้ำแม่น้ำมันยีเร็วอีกต่างหากพี่น้องเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งขึ้นให้เบิ่งเด้อว่ามัน อยู่จังไดมาจังไดพี่น้องเดี๋ยวผมจะลงไป ในกระสัง ผมสิให้น้องเบิ่งเทคนิคดีๆมื้อนี้ เอาเทคนิคดีๆมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง มาครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยแกกำลังกินเศษเขาครับเศษเขาที่เฮาให้ไหม นี่ว่าพี่น้อง อันนี้หอยเชอรี่หอยหน้าครับ นะครับ ยีเร็วครับพี่น้องยีเร็ว ผมว่า อัตราการเติบโตนี่ยีเร็วกว่าเฮาเลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาตินะครับไข่มันครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ อันนี้ไข่แก่มันนะครับพี่น้องเห็นบ่ ครับนี่ครับไข่แก่มันพร้อมที่จะฟักครับ จะเป็นสีนี่ตอนไข่อ่อนมันครับจะเป็นสีชมพูครับพี่น้องครับ นี่ครับ พวกเขาพวกน้ำเขาก็ให้ตามธรรมชาตินี่แหละครับ อันนี้เทคนิคดีๆเลยนะครับพี่น้องปองไปบ้านเฮาไทยเกษตรน้ำกัน ฝากบอกนะครับนะผมจะยกขึ้นในเบิ้งพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ โอ้พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้ พี่น้อง เห็นลูกมันบ่ครับ ลูกน้อยลูกใหญ่มันพี่น้อง ตัวพ่อตัวแม่มันกัด อยู่นี่นำกันนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้เทคนิคดีๆเลยนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดลอกเลียนแบบบ่ได้ว่าเด้อครับพี่น้องเด้อเฮ็ดเลยครับเพราะว่ามันได้ผลนะครับได้ผลดี ในการเลี้ยงหอยในกระสังนี่ครับเลี้ยงหอยในกระสัง มันบ่คือเฮาปล่อยตามธรรมชาติเด้พี่น้อง ปล่อยตามธรรมชาติมัน อาจจะใหญ่ซ่าเนาะตอนเลี้ยงในกระสังนี่ รู้สึกว่ามันโอเคไหมครับพี่น้องมันโอเค ผมก็เลยอยากได้ที่นี้เอาเทคนิคดีๆจังซี่ล่ะมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ครับพี่น้อง แม่นเบิดนะครับผมงุ่มอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ครับพี่น้องขายได้ราคาบ่น้อยครับเป็นลูกมันบ่ครับพี่น้อง ครับเป็นลูกมันบ่ เต็มเลยครับพี่น้อง มีหอยจูบพร้อมหอยเชอรี่พร้อมหอยหน้าพร้อม โอเคเลยครับพี่น้อง เขาก็เลี้ยงไว้สองกระสังพี่น้องกระสังหนึ่งเทือนครับ ครับสำหรับเทคนิคดีๆของมื้อนี้ของช่องตระกูลกอพอเพียงก็พามาเบิ่งนี่แหละครับพามาเบิ่งการเลี้ยงหอยในกระสังนะพี่น้อง เลี้ยงหอยในกระสังแบบง่ายๆนะ บ่ต้องลงทุนหยังมากมายพี่น้อง หอยเฮาก็ได้มาตามธรรมชาติแหละเอามาปล่อยในกระสัง พวกเศษอาหารพวกอิหยังต่างๆเฮามีเศษผักเศษข้าวเย็นข้าวหยังเฮาก็เอามาใส่ไว้ให้มันกินนะพี่น้อง ยีเร็วครับยีเร็วขยายพันธุ์เร็วพร้อม อันนี้เทคนิคง่ายๆเลยครับบ่ต้องไปเลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์ บ่อปูนให้มันยุ่งยากต้องถ่ายน้ำถ่ายหยังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่กระสังนะใส่กระสังในสาเลยนะพี่น้องคันมีสาข้างๆบ้านนะ ยีเร็วครับรับประกันเลยครับยีเร็ว ผู้ใดที่เฮ็ด ต่อยอดหมายความว่าเฮ็ดกระสังหลายๆกระสังเพื่อ เพาะหอยขายก็ได้เด้อครับอันนี้บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับอันนี้คือเทคนิคนะครับเอาเทคนิคดีๆมาฝากเทคนิคการเลี้ยงหอยเอาไว้กินเองหรืออนาคตอาจจะเอาไว้ขายเพราะว่ามันหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะแต่ว่าคือเทคนิคเล็กน้อยที่ช่องตระกูลกอเอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ก็คือ การเลี้ยงหอยในกระสัง หอยหวานหน้าหอยหน้าหอยเชอรี่หอยจูบเลี้ยงนำกันได้บ่มีปัญหาครับบ่มีกัดกันบ่มีหยังคืออยู่นำกันได้ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงที่นำเสนอข้อมูลดีๆจังซี่แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเสียวข้อมูลเอียงมาฝากอีก จังว่ากันเนาะมื้อนี้ก็เอาข้อมูลการเลี้ยงหอย แบบบ้านๆง่ายๆแต่ว่าได้ผลนี่ดีขนาดครับพี่น้องแล้วก็ใหญ่เร็วเนาะ โอเคครับ ฝากมันในเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปต่อก่อนคลิปหน้าเฮาสิเอาหยังมาฝากจังว่ากัน มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนมาเบิ่งครับ ไข่หอยครับกำลังแตกเลยครับตัวน้อยๆเห็นป่ะพี่น้อง เห็นบ่กล้องครับ ตัวน้อยๆกำลังไต่ออกบักหลายเลยพี่น้อง กล้องผมบ่ซูมนี่พี่น้องโอเคครับเอา มันไต่ลง ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ